มาค่ะวันนี้ ตำเล็บมือนางนะคะ ใส่เครื่องแล้วเรียบร้อยนะคะ ได้เวลาโคเล่โคเล่โคเล่แล้วจ้า เล็บมือนางเคิงโลแบบจุกๆเลยจ้า เนี่ย อัน จังหวะนี้คือบ่ได้ตำนะคะใส่ช้อนคนเอานะคะ แล้วก็ค่อยๆคนเอาผู้ใดมักตอนน้อยก็ หั่นเป็นตอนน้อยๆเอาเด้อค่ะเด้อผู้ใดมักบ่ฮัก บ่มักหั่นก็กินเป็นตอนเป็นนี่เลยค่ะ นะคะมื้อนี้สิเอาเป็นแบบ พริกสิบหน่วยเด้อค่ะเด้อเนี่ย จั่งใด คนจนว่าเครื่องเข้าไปในตาเนาะเล็บมือนางเลยเด้อค่ะเด้อ เราปรุงรสแล้วเรียบร้อยก่อนเราจั่งมาใส่นะคะ แล้วแต่ผู้มักคำน้อยคำใหญ่เด้อค่ะ อันนี้ใส่แบบโคเล่โคเล่ครกมันน้อยค่ะพี่น้องจ๋า ครกน้อยๆก็เลยได้ใส่เครื่องโล คอยคอยคนเอานะคะ อันนี้ ข้อยเป็นคนที่มักกินแบบ ตอนใหญ่ๆเลยค่ะ ก็เลยบ่ บ่ได้หั่นนะคะอู้เห็นไปน้ำลายแตกพากๆปรุงรสตามที่เจ้าของมักเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ยากจักเม็ดนะคะ คันผู้ใดมักยำก็หั่นตอนน้อยๆนะคะ อันนี้อันนี้บ่ได้หั่นนะคะ เพราะว่าบ่มีผู้ใดกินนำค่ะ กินผู้เดียว ก็เลยสิกินแบบป่นๆ โอ้ยคือแซ่บแท้ ตำเองก็แซ่บเองอีกแล้วค่ะ โคเล่โคเล่จนบ่เข้าเนื้อเลยค่ะเด้อ แซ่บค่ะ เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้าเป็นจั่งใดบ่ เอ้ยขาวจนพูน แบบเป่งๆเลยค่ะคำใหญ่ๆตีนใหญ่ๆอวบๆนะ นะ มาจ้ะมาได้เวลากินตำอีกแล้วค่ะ มาซดน้ำมันนะน้ำไหมโอ้ย นี่ค่ะไม่ได้ยากเลยค่ะตำ ขอแต่ว่าเข้าเครื่องนะคะ นี่ค่ะ อวบๆเป้งๆเลยค่ะ ใส่ผักอย่าลืมผู้ใดมีผักชีใบเลื่อยก็ใส่ใบเลื่อยเด้อค่ะผู้ใดมีผักชีฝรั่งก็ใส่ผักชีฝรั่งค่ะ เนี่ย ตอนใหญ่ๆค่ะ เทน้ำตำราดไปจักหน่อยโอ้ยจวดเลยค่ะ มาจ้าสิเทใส่ถาดแล้วมากินนำกันเด้อค่ะเด้อ